สวัสดีครับ มาพบกับเหรียญแปลกเช่นเคยนะครับ กับช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้จะนำเหรียญชนิดหนึ่งบาทพระเศียรใหญ่ของรัชกาลที่เก้า ที่มีความแปลกอยู่ด้านหลัง นะครับเหรียญนี้ หลายๆคน ที่ยังไม่รู้ หลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจก็เลยอธิบายไม่ถูก ตามลักษณะของความแปลกของเหรียญ แต่สำหรับช่องสมาคมชาแนลแล้ว วันนี้ก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับความแปลกเหรียญนี้ว่าเป็นอย่างไร ก่อนไปชมข้อมูลนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง เพื่อนๆก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สำหรับ เหรียญนี้นะครับก็ มีความแปลก ที่ว่าพศ นะครับพศ พศห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ทำไมถึงเป็นพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปชมกันเลย ด้านหลัง นะครับ ไม่มีคำว่าสสสลาไม่มีนะครับมีแต่พอ พอพาน เลขสองก็ไม่มีสสลาก็ไม่มีเลขสองก็ไม่มีมีแต่เลขห้าสามตัว นะครับ ปั๊มไม่ติด นะครับเคยส่งไปประเมินราคา ไม่ผ่าน นะครับเขาบอกว่า เหรียญโดนเจีย แต่มาดูแล้ว ดูชัดๆดูใกล้ๆดูให้ละเอียด นะครับ ก็ไม่มีรอยเจีย นะครับ ถ้าเหรียญโดนเจียเขาเอาอะไรเจียถึงไม่มีรอยเจีย นะครับบางคนก็ว่าโดน ตะไบ ประมาณนั้นนะครับ เนี่ย ก็มาดูสิครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งหลาย ทุกคนทุกท่าน นะครับมาดูด้วยกันสังเกตด้วยกัน นะครับ ถ้าเหรียญโดนเจีย มันก็ต้องมีรอยเจีย นะครับเอาอะไรเจียมันถึงไม่มีรอย นะครับเอาอะไรตะไบมันถึงไม่มีรอย นะครับ นี่ไม่ใช่เหรียญโดนเจียนะครับเป็นเหรียญที่ ปั๊ม ไม่ติดแน่นอนเกิดจากบล็อก นะครับ เกิดจากแม่แบบแม่พิมพ์ นะครับแม่แบบ ไม่มีสอสลา สอสลา แตก บล็อกเก่าบล็อกอะไรอาจอาจจะ บล็อกสึกหรอประมาณนั้นแหละนะครับบล็อกมันสึก นะครับอยู่ตรง สอสลาแล้วก็อยู่ตรงเลขสอง นะครับ ก็เลยกลายเป็นพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าพศสองพศพศคำว่าพ ห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญแปลกอีกที่ ควร สังเกต นะครับ สวยงามนะครับ ยังไม่มีราคายังไม่มีความนิยม อนาคตไม่แน่นะครับอนาคตไม่แน่ อนาคตเนี่ยอาจจะมีการเล่น เล่นเหรียญสูงขึ้น สำหรับกลุ่มซื้อขาย ทำไมถึงว่าเล่นสูงขึ้น ก็มีตอนนี้ก็มีข่าว นะครับอีก ไม่กี่ปีข้างหน้า เหรียญรอเก้า นะครับไม่ว่าจะเป็นสิบบาทห้าบาทหนึ่งบาทสองบาท ก็จะเก็บ ไปหลอมใหม่หมด จะให้เหลือระบบ เดียวก็คือระบบของรัชกาลที่สิบ นะครับ ทีนี้นักสะสมก็จะตามหา จะตามหาแบบใหม่ๆ จะตามหาแบบแปลกๆนะครับ ดังนั้นเหรียญนี้ก็ไม่แน่ อาจจะเป็นเหรียญหนึ่งในนั้นก็ได้ ให้พบเจอก็แนะนำให้เก็บนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ